คนที่ต้องการจะมาเรียนรู้กับเรานะครับ ให้ขอลิงก์ จาก แอดมินของท่านนะครับ เมื่อได้ลิงก์มาแล้วให้กดที่ลิงก์นะครับ เมื่อกดที่ลิงก์นะครับ จะมาที่หน้านี้ให้เรากดดำเนินการ ต่อไปบนเว็บนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ เราก็กรอกข้อมูลและลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ และขอรับโบนัส 50 US ใช้ได้เลยนะครับ ใช้เทรดได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเก่าของ XM แล้วให้กด 3 ขีดซ้ายมือนะครับ และเลือกสมาชิกล็อกอินนะครับ และให้กรอก หมายเลขเดิมรหัสเดิมเพื่อเข้าล็อกอินนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้กด 3 ขีดซ้ายมือครับ ให้เลือกคำว่าบัญชีครับ และเลือกเปิดบัญชีเพิ่มเติมครับ และให้เลือก MT5 หรือ MT5 หรือ MT4 นะครับ ที่เราถนัดนะครับ เลือกประเภทครับ ถ้าเราต้องการเทรดเองให้เลือก Standard นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ Run EA นะครับ ให้เลือกเป็น Micro นะครับ ส่วนผมจะเทรดเองครับ ให้เลือก Standard ครับ สกุลเงินให้เลือกเป็น USDT ครับ Leverage ให้เลือก 1,000 ครับ โบนัส ถ้าเทรดเองไม่ต้องการโบนัส เราก็ติ๊กไม่ต้องการโบนัสนะครับสำหรับใครที่ต้องการ Run EA ให้ ติ๊กคำว่าใช่ฉันต้องการรับโบนัสนะครับ จากนั้นให้ ตั้งรหัสผ่านนะครับ โดยมีตัวเลข อังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็อักษรพิเศษ 1 ตัวนะครับ ในการตั้งรหัส แล้วก็กดข้าพเจ้าขอยืนยันว่ากดติ๊กนะครับ แล้วก็กดเปิดบัญชีครับ